สำหรับการเก็บเงินทานนะครับหรือว่าบางทีเราเรียกว่าถุงทานเพราะว่าหลายวัดก็ใช้วิธีการก็คือเวียน ถุงผ้าไปนะครับเราก็เลยเรียกว่าเก็บถุงทานจริงๆก็สามารถใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับในการเก็บเพื่อความสะดวกนะครับงั้นพ่อขอเรียกว่าเป็นการเก็บเงินทำบุญหรือเงินทานแล้วกันนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า alms นะครับก็อันนี้ก็เพื่อเป็นการตอบสนองต่อพระบัญญัติพระศาสนาจักรก็คือจงบำรุงพระศาสนาจักรตามความสามารถนะครับซึ่งการเก็บเงินทานเนี่ย ไม่ได้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมนะครับโดยเฉพาะในพิธีมิสซาเพราะว่าก็แล้วแต่ว่าในพิธีมิสซานั้นจะเก็บเงินทานก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะครับแต่ว่าในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับเราก็ถือว่าเป็นวันที่เป็นวันพระเจ้านะครับก็เป็นมิสซาประจำสัปดาห์ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการเก็บเงินทานประจำสัปดาห์นะครับเพื่อให้คริสตชนจะได้มีโอกาสในการบำรุงพระศาสนาจักรนะครับ ส่วนในการเก็บเนี่ยนะครับก็เนื่องจากอย่างที่บอกแล้วว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมดังนั้นจะเก็บตอนไหนก็ได้ก็เลยไม่ได้ระบุช่วงที่ชัดเจนเอาไว้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องดูพิธีมิสซาเป็นหลักนะครับก็คือว่าพูดง่ายๆว่าอย่าให้การเก็บเงินทานตรงเนี้ยนะครับมาบดบังหรือว่ามาทำให้การประกอบพิธีกรรมนั้นน่ะมันเกิดความวอกแวกอันนั้นก็ต้องดูช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับว่าควรจะต้องเก็บช่วงไหนแต่ว่าถ้าเกิดเราดูตามโครงสร้างของพิธีมิสซาเนี่ยนะครับในช่วงที่คิดว่าเหมาะสมและก็ดีที่สุดในการเก็บเงินทานถ้าจะเก็บในระหว่างพิธีมิสซาก็คือในช่วงที่มีการขับร้องเพลงเตรียมเครื่องบูชาตรงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็ไม่ได้เกิดความวอกแวกถ้าจะมีการเดินเก็บเงินทานกันนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าในบางวัดในบางแห่งก็อยากจะนำเงินตรงนี้นะครับมาแห่ถวายเป็นเครื่องบูชาด้วยทำให้เก็บในเวลาที่อาจจะเป็นเวลาเทศในเวลาที่ประกาศความเชื่อหรือการร่วมในบทภาวนาเพื่อมวลชนตรงนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะทำให้เกิดความวอกแวกได้เพราะจริงๆแล้วในการฟังเทศหรือแม้กระทั่งการประกาศความเชื่อเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่เราควรจะต้องตั้งใจแล้วก็ไม่เกิดความวอกแวกถ้าเกิดไม่สามารถหลีกเลี่ยงในช่วงเวลาเหล่านี้ได้เนี่ยก็ต้องพยายามทำให้เกิดความวอกแวกน้อยที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดสามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เงินทานตรงนี้นะครับเก็บไปเพื่ออะไรก็เพื่อไปใช้ในกิจการของพระศาสนาจักรก็คือเพื่อบำรุงวัดนะครับแล้ววัดก็นำไปใช้ในกิจการต่างๆในการ บูรณะหรือเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆภายในวัดนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเงินที่สัตบุรุษนะครับบำรุงพระศาสนาจักรส่วนบำรุงเท่าไหร่นะครับคำตอบก็อยู่ในพระบัญญัติแล้วก็คือตามกำลังความสามารถนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเรามีกำลังความสามารถเท่าไหร่นะครับซึ่งทางคาทอลิกเราไม่ได้มีกฎเหมือนพี่น้องเชื่อชนบางกลุ่มนะครับที่ก็มีกฎว่า10ชัก1ก็คือมีรายได้10ส่วนต้องถวายพระศาสนาจักร1ส่วนตรงนี้ของเราก็คือเปิดกว้างนะครับแล้วแต่กำลังความสามารถของเราครับ